ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคณะจากคุ้มวัดดอนพระเจ้าครับ
เชิญเด้อเชิญมาทอน yotsoonthon เมืองคนสา ประเพณีสืบมา ตกเดือนหกแม่นเข้าถวยเจ้าพอแทน ยินเสียงแค้นพินไข่เสพงานประชันสา จุดบังไฟขึ้นฟ้าขอฝนยาพอเจ้าประทานให้ซุ่มเย็น เป็นน้ำหีดฟางบานหวานแตงโมก็อร่อย พาคิดไล่อมอ่อยงามยิ่งย่อยปานแต้มเขียนไว้ใส่ลายแท่น้อง พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ท่านผู้ชมคะขอความกรุณาออกถอยหลังอีกสักหน่อยค่ะตอนนี้แน่นนางรำเลยนะคะขอความร่วมมือประสันค่ะพระเจ้าสีเอ้ยและด้าลมสีใดค่ะหุบน้ำในพี่น้อง ตอนนี้กรรมการมองไม่เห็นเลยนะคะ ให้ความร่วมมือจักน้อยหน่อยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ เฮาโอ้ เฮาโอ้เฮาโอ้ เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ อมพุทโธ นะโมเป็นข้าว พุทโธ นะโมเป็นข้าว คอยสิเว้าเรื่องพระญาแทน คอยสิเว้า
เรื่องพญาแถน
อยู่เมืองแมนสวรรค์สันฟ้า
อยู่เมืองแมนสวรรค์สันฟ้า
ผู้คอยท่าปล่อยน้ำปล่อยฝน
ผู้คอยท่าปล่อยน้ำปล่อยฝน
ผู้บันดล น้ำฝนเทหลัง
ผู้บันดลน้ำฝนเทหลัง
ตกลงอังน้องเจิญพื้นนา
ตกลงอังน้องเจิญพื้นนา
เมื่อต่อมาท่านบ่พอใจ
ต่อมาท่านบ่พอใจ
เลยบ่ให้น้ำฝนเทหลัง
เลยบ่ให้น้ำฝนเทหลัง
7 ปียัง7 เดือน 7 วัน
7 ปียัง7 เดือน 7 วัน
ซุ่มชาวบ้านพากันคิดต่อ
ซุ่มชาวบ้านพากันคิดต่อ
ไปเร็วลอต่อพระญาแทน
เร็วลอต่อพระญาแทน
อยู่เมืองแมนเทวดาเพิ่นไล
อยู่เมืองแมนเทวดาเพิ่นไล
ชาวบ้านนี้ไปพึ่งโพสัตว์
ชาวบ้านนี้ไปพึ่งโพสัตว์
เสวยชาติเป็นพญาคันคา
เสวยชาติเป็นพญาคันคา
ซอยผู้ลำบากย้อนพระญาแท
ซอยผู้ลำบากย้อนพระญาแทน
คนเรือนแสนกองทัพสัตว์สู่
คนเรือนแสนกองทัพสัตว์สู่
หมดปลวกงูแมงคู่เพิ่งต่อแตน
งูแมงคู่เพิ่งต่อแตน
บุกเมืองแมนเมืองแคนองค์ปู
บุกเมืองแมนเมืองแคนองค์ปู
ไปลีอยู่น้ำเสือทหาร
ไปลีอยู่น้ำเสือทหาร
แล้วสั่งการทำลายทุกอย่าง
แล้วสั่งการทำลายทุกอย่าง
จบไว้นี่สากลเด้อลุง
จบไว้นี่สากลเด้อลุง
บังไฟขึ้นสูงจึงคุยกันใหม่
บังไฟขึ้นสูงจึงคุยกันใหม่
เราชาวไทยร่วมใจมารำถวาย พระยาวรกายรำถวายองค์พระยาแทน สวรรค์ชั้นบนผู้คนรับได้ทั่วแดนขอผงองค์พระยาแทนบังไฟแสนยิ่งใหญ่โอรานสวรรค์ชั้นบนผู้คนรับได้ทั่วแดนขอผลองค์พระยาแทนบังไฟแสนยิ่งใหญ่โอราน
สวยงามมากในลีลาการร่ายรำของนางรำนะคะอีกสักครู่ก็คงจะเป็นการแปรขบวนที่สวยงามการแต่งกายในวันนี้เป็นการแต่งกายในเสื้อสีครีมแขนกระบอกขิดด้วยผ้าลายและผ้านุ่งเป็นผ้าฝ้ายลายพื้นเมืองอีสานประดับประดาด้วย ดอกไม้ที่สวยงามเป็นมาลัยมีอุบะร้อยนะคะขณะนี้กำลังรำในจังหวะเร็วกลองยาวค่ะเชิญค่ะ
จังหวะที่เร็วขึ้นนะคะจังหวะรำเพลินรำเดิน
เอามาให้โอ้ย ขอบคุณแม่ค้า
ค่ะ
เอาถั่วมาให้กรรมการกับคุณหมอ แม่ค้าค่ะขอบคุณมากค่ะที่เมตตาและสงสาร ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณค่ะ สวยงามมากคณะกรรมการตอนนี้ ตัดสินใจยากเหลือเกินทุกคณะกินกันไม่ลงนะคะนั่นคืออะไรคะ
จะมีการแปลขบวนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค
ขอให้ท่านบันทึกเทปไปด้วยนะคะในการตัดสินนะคะ ตอนนี้เรามีการบันทึกเทปด้วยค่ะ โอ้ยพญานาคเป็นกับวัสดุธรรมชาติมากเป็นป้องเป็นป้องเป็นป้องเป็นโตพญานาคทั้งหน้าสวยงาม
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคนะคะเท่าที่มองเห็นนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
สวยงามมากนางรำก็ยิ้มดีจริงๆยิ้มมาให้กรรมการนะลูกกรรมการอยากเห็นรอยยิ้มหวานๆกรรมการที่นี่มีแต่กรรมการผู้ชาย
1 รอยยิ้มต่อ1คะแนนครับ
โอ้ย40คนกันสิมาเป็น
40 รอยยิ้ม40คะแนนบวกอย่างอื่นเขาอีกคุณสิว่าเต็มเมื่อดีบ่
สุดยอดมากเลยในไอเดียนี้สวยงามมากพญานาคจากไม้ไผ่นะคะ
นะครับ สวยงามครับสวยงาม ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าสวยงามขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สวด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 
นั่นโอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ
คณะกลองยาวก็ใช่ย่อยนะคะ
คณะกองยาวก็ใช่ย่อย
ได้ลำไปประกอบจังหวะด้วยนะคะ ใส่สโล
ถ้าท่านผู้ชมอดใจไม่ไหวโยนน้ำกันก็ได้ด้วยครับ
ฟ้อนทางนางรำแล้วล่ะมาฟ้อนใกล้ๆพวกขาเบ้าอยู่พี่จะได้ฟ้อนน้ำกัน สวยงามมากนะคะ
จากคุ้มวัดดอนพระเจ้านะคะชุมชนสามัคคีดอนพระเจ้านะคะนำโดยนายคำสายจันนนม่วงนะคะ ขณะนี้เป็นการแปลขบวน
ถ้าท่านผู้ชมรู้สึกวิงเวียนนะครับมืดหน้ามืดตาลายนะครับก็ศูนย์ปฐมพยาบาลของเราอยู่ที่กองอำนวยการตรงนี้นะครับมาขอยาขออะไรได้นะครับ
คุณหมอก็จะเป็นลม
บนเวทีเลยนะคะ
คุณหมอก็จะเป็นลม
คุณพยาบาลเสาวลักษณ์นะคะแล้วก็คุณพยาบาลเตียงคำรอ
โอ้สวยงามจริงๆนับใจแทนกรรมการครับ
สวยงามมาก
ดูแลท่านอยู่นะคะ
ผู้บ่าวล่ะผู้สาวล่ะเด้บัดนี้มาล่าจีบสาวแล้วเห็นบ่คะน่ะ
สวยงามสวยงามกินกันไม่ลงอย่างว่าครับ
โอ้ยสวยงามมากนะคะ รู้สึกว่าฝนคงจะตกใกล้ๆเรานะคะเย็นสวยๆมาแล้ว
เย็นสวย
คงจะไม่ตกคำเรานะ โอ้ยหมดเลยจะเป็นหมดได้บุญยโสปีนี่พี่น้อง ขอฝากน้ำหน่อยนะท่านประธานท่านกรรมการ กรรมการก็มาฟ้อนล่ะแม่กั้งก็ตายแต่กรรมการ